สบายด
สบายดี
ยินีดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวซำเหนือ channel มื้อนี้ก็อยู่ล้องชานเนาะเดี๋ยวเราจะพาเออน้องอูจะพาน้องตุ๊กไปหาหน่อเนาะทุกคน
แน่ แมน แมนทุกคนไปหานอสบับล่องซานนะทุกคน
ไปหาหน่อสบับล้องชานเนาะไปกันเลยจ้า
ได้อ่ะ
มื้อนี้ก็ฝนตกหน่อยนึงทุกคน
แม่นเมื่อกี้โทรหามีซื่อบ่ฮับเนาะว่าอั่นพาตุ๊กไปหานอแล้วว่าสิกลับมาแล้วสิมาป่องนอแล้วสิแกงนอที่ไปหานี่ไปสู้มีซื่อกินนะเพราะว่ามีซื่อนั้นเป็นคนชนเผ่ามงเนาะทุกคนแล้วแต่ว่าเป็นคนที่มักกินอาหารของชนเผ่าเราลุ่มคือเฮาสิหานะ
แม่น
แล้วแบบบ่ค่อยได้กินทีนี้ละอ้วสิแกงแล้วเอาไปสู้หมู่กินแล้วก็ต่างแบบว่า พาตุ๊กไปลิ้นนำเลยไปลิ้นนำแม่น
ไปยามไปลินยามมีซื่อเนาะทุกคนเนาะ
ตุ๊กมึงเคยกินมันอันนี้บ่มึงเคยขุดบ่นี่
มันเป็นอันหัวหัวมุงม่วงมันนะ
หัวขาวๆม่วงๆก็มีแต่ว่า
แม่นบ่
มันต้องได้ขุดเลิกเด้
แม่นเม็ดหนึ่งสองเม็ดประมาณนี้
ขุดซ้ำนี่ อืม
เคย ไปปะไปหาหน้าปะ
โอ้ยเราไม่น่าไปขุดเนาะไปที่มีบ่
ไปแม่ อันมือนั่นน่ะอันตอนก่อนสิมาน้องปิ้นกับส่วนน้องตุ๊กไปขุดแหละ
ขุดบ่ธรรมดา
ขุดเลิกได้คอยดึงคอยใด
ขุดมองสิไป
ไปมาคืนนั้นอ่ะอยุซำเหนือว่าคืนผู้เหรอก็มาคืนผู้อยุซำมาอยู่ล้องชานเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ
ขุดทุกบอน
น้องอู๋จะพาน้องตุ๊กจอย
จอยจริงๆเหรอ
จะจอยจริงๆหรือเปล่า อันนี้แม่นเด้อส่วนอันนี้แม่นเบียร์เด้ออูนี่นะอันนี้
อ๋อนี่มา
เออ
เบี้ยอย่างพาราเนี่ย
เบียร์ย่างพาราอ่ะเนี่ย
เออเขาต้องที่นี่แล้วก็ต้องการตามันก็เราค่อยเอาไปปลูก
แม่นเด้อการตามัน
ก็คือ การคล้ายๆตอกกิ่งเลยนะ
อ๋อ
ตอกกิ่งนี่เราก็ตัดอันนี้ออกต่อไปนะ
ตอกกิ่งมันก่อนดีกว่า
เลยแบบได้ปลูกเมื่อไรอันนี้ปลูกได้ประมาณสองปี
สองอันนี้แหละสองปีเนาะอันนี้แหละย่างมาทันได้ปลูกแม่นบ่ทุกคนส่วนหลายแม่นอยู่ล้องชานแม่นจะปลูกกัน
ยางพารา
ยางพารา
เพราะว่ายางพาราเป็นเศรษฐกิจพืชเศรษฐกิจหลักของล้องชาน
อืม
ถ้าอู้เขียนบทเที่ยวอู้เขียนเกี่ยวกับล้องชานนี่แหละ
แม่เนาะ
เกี่ยวกับอันยางพาราเขียนไปเขียนมาสุดท้ายก็จบไปเนาะ
เกี่ยวกับยางพารา จบ จบอีหลีอีลอนี่เนาะ
อืมอู้ทุกคนเฮียนนี่เฮียนได้เฮียนไล่บอนนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลย แบบเขาที่ได้ฮู้เลยว่า การที่เขาเฮียนอยู่วิทยาลัยนี่นะมันที่ต่างกับมหาลัยแบบสิ้นเชิงเลย
อืมไปหานอนแบบนี้วะ
นี่แหละนี่แหละแต่ว่าเขาต้องไปขุดเอานอกนั่นมา
เออน้องตุ๊กบ่เคยหานอแบบนี้เด้อทุกคนเด้อส่วนหลายน้องตุ๊กหาจะเป็นอันปลานอเป็นดงเลยเนาะทุกคนเนาะ
คนมาทุกหม้อ
คนมาหลายว่ะหาเนาะ
แม่
ช่วงนี้เขาเจ้าทางไห้ด้วยเนาะเฮ็ดไห้มือ
เขาเป็นดินเขาเอาสีขางส่วนยาง
เขาสิทางเฮ็ดสวนยาง เฮ็ดมันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆปลามือ นออัน ทึกไผ่ใหม่
เออนอกหุ่นไฟ
นอหุ่นไฟเหรอ มันนอที่ไหนเหรอ
ได้ได้พอแกงเขาก็
หรือว่าเขา
พอหาพอแกงเขาก็มือ
อืมหาแต่พอที่พอดีแหละพอเนาะทุกคน ทุกคนเฮาขึ้นมาหอดไห้แล้วเนาะ อันนี้คือไห้ที่เพิ่นทางมือแล้วก็จูดมือเนาะ เป็นไห้ที่ เขาจะมาหาน้อหุ่นไห้เนาะว่ามันจะมีบ่ หรือ จะได้หรือเปล่าเนาะได้แล้ว มันเป็นซุ้มใหม่อันซุ้มใหม่นอเก่าล่ะเพิ่นทางล่ะเวลาเพิ่นจูดแล้วมันก็จะขึ้นเนาะ มีแต่ยามนี่ว่ะอู
แม่นแหละเลขมันกับโบมี
หน่อใหม่หรือหน่อใหม่บอน
แม่นนอไม่ซอด
หน่อใหม่สอด อืม นี่เดียวนึง อยู่นี่หน่อนึง
สับไปอ่อนจอย ไม่น้อยเลยไม่ปอก
เออนอนี่หอนแดงคัก
นี่
นอบานอูสังหาง่ายเหลือเกิน นอมันดกต้องรอบ มีบ่
อืม
อืม ได้อีกหนอแล้ว คักเอาขันหานั่นนี่
เอามีไล่คุดมัน
เราจะได้ ขุดมันดี
ขุดคุดทุกเมื่อ
มันก็ออกทุกมือ นอเพิ่นอมัน ผู้เดียวขุดได้เป็นของผู้นั้น พอแกงบ่ แนวนี้บ่เอาอ่ะ โอ๊ยบ่ได้กำบ่ได้ แนวนี้ก็เอาเนาะ
อืม หน้าตีนเต้าบ่มีเลย
เออนอตีนเตาคือนอตีนตำ นอตำนอเยอ
นี่ ห้าเบิดแล้ววะ จะห้าจะพูดมาพี่ ป้า ทุกคน เข้ามาห้าก้อนเห่าได้ปะคะ
ไปเบิ่งดู
ไปข้างนอกเลย
จะมาหาก่อนเฮาแต่เช้าแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ระวังนะทุก เขาบอกว่าเขามาเช้าเลย
เฮาก็ว่าเฮามาเช้าแล้วยัง ยังบ่ทันเพิ่นอีกเนาะ
มาแต่เช้า
เออ
ห้าหมดเลยบอก
ขอเบิ่งได้ดู เขาเจ้าจะได้เต็มถุงแล้วเนาะ อืมนั่นแหละไปปอกเนาะ
เอาไปค่ายวะ
อืม
บ่ เอาไปกินอืม จ้าพี่ชู เข้ามาไม่ทันเขาเด้อ
รอน้ำแข็งมั้ง
เลาะน้ำแคมอ๋อ
อืม
ถ้าเลยซอดเขาไปเอาคนเนาะอันนั้น
เขาจะเนาะ เขาจะเล็กโซนแปร
เขาได้หลายให้หลายวะ
อืม
ทุกคนจะคิดว่าน้องอู้ห้าน้องบนวงอะโบแมนเลย ตุกมานี่
ยังมีคนที่เก่งกว่าน้องอู
แม่ กันเฮามาก้อนเฮาก็ได้ก้อนเนาะอันนี้
อืม
มันมีเพื่อเก่งเพื่อบ่เก่งดอก
นี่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 
ผู้ใดมาก้อนแล้วผู้นั้นได้ก้อน
มา เพราะว่ามันเป็นนออันนั้นเนาะ
อืม
นอแม่บ้าน มันหักกะออกเวลาขับจูดมือนี่เนาะทุกคนแบบทางแล้วมันมี
นี่มาให้ไหมตุ๊ก
นอที่ขึ้นมือ นอที่ขึ้นมือเนาะ อู้ นอนี่ได้อยู่ได้นอนเยอะอยู่ได้
นี่
นี่อยู่นั่น
อืม
เขาจะพอแกงบ่หรือเราจะต้องไปหาอยู่ตลาด
อ๋อ
บ่ยอก <laughs> บ่ยอกน้องอู้เราทุกคน
คิดแท้เลยดิ
คักอยู่เด้เออนี่เนาะอยู่ซอกแซกน้องนี่ก็เอา
อืม
ส่วนจีมมาแล้วทุกคนเนาะ ได้อยู่อ่ะ ได้อยู่อ่ะอู้หักแล้ว
เด้อ
โอ้โห อันนี้ดิ
ว้าวน้อย
ได้เยอะแล้ว นี่ ทุกคนอีได้อยู่ได้
คนมาเอาก้อนเฮาด้วย
คนมาเอาก้อนเฮาแล้วเนาะ
ไอรีบเลย
ซุ้มนี่มัน ถ้าขายคือเป็นนอแบบอันปลูกเอานี่แหละ
มึงเบิ่งหอยเขาขุดไง
เบิ้งหอยเขาจะเอานี่เนาะ
เขาก็ยังบ่เอาเนาะ
เขาจะบ่เห็นนอเผือนอมัน
แล้วเขาบ่เอา
<laughs>
มันน้อยพอแล้วเขาบ่เอาใช่ไหม
อืม นอเผือนอมันเท้าเห็นคือนอของเฮาเนาะ ป้าเขาเขามาหาแถวว่าเนาะ คุดแท้คุดว่า เออ
นี่เห็นป่ะน้อยๆอืม
เห็น น้อยๆเนาะ อืม เนาะฝั่งดินโอ้ยเยอะอยู่ได้เว้ยโอ้
นี่
คักอยู่ได้
อืม
อันนี้เป็นนอตา เวียนไปเวียนมากก็ได้อยู่เนาะ
อยากได้ลาย
เด้ อู้
เห็นนอนนี่บ่ อืม
เออเห็นอยู่ ขุดเบิ่ง นอนเยอะอยู่ได้อันนี้นะ คล้ายๆคืออันนอน นอที่แบบอันน้องตุกปลูกเนาะแต่บ่าอยู่บ้านน้องตุกจะปลูกอันนอนะ จิบออกมาดู หักเลย
อืม
ต้องสายตาดีหน่อยนึงเนาะ <laughs> นอน สายตาดีสายตาบานๆถึงไง สองนอสอนเลย อย่าอย่าฟาดหัวเขาเด้อ นี่นี่นอนนี่ดิ
เอาเอานี่ก่อน
นอนน้อยๆเนาะ
อืม
โอ้ตุยอับปับอยู่ นะฮักเป็นตะเพียงอุ้ยตก นี่นี่นี่นอนหนึ่ง ตะเนาะตะแนะอยู่
เอา นี่นี่เด้
ติ้ว นี่นี่นี่ นี่ดิ โอเคอยู่เลย นออันนี้มันจะเป็นกับอันลายๆป่ะเวลามันเยอะขึ้นมา
อืมขายมีคน
ค่ายมีขนอ่ะ
อืม
ทุกคนผู้สาวอย่างเราต้องบุป่าพาดงค่ะ อูเห็นน้องเยอะแล้วเนาะนี่เนาะน้องตุ๊กยังยุกกระเทิงพี่เนาะเพราะว่าน้องตุ๊กจะบ่ได้หาน้องตุ๊กจะทายน้องอูเป็นคนหาโอ้
ได้ไงมาที่เป็นนอมีเลย
เออน้องเยอะมันจะเป็นแบบนี้เนาะมันจะเป็นลายๆเนาะ
นี่นี่เขาเอิ้นนอซอด
เออนอสอดนี่มันจะเป็นกอลายๆแบบนี้เด้ออุ้ยนอเยอะขนาด
ทางดีกับบุญยอมไป
บอผู้สาวอย่างเราต้องอย่างนี้ ผู้สาวอย่างน้องตุ๊กกับน้องอูต้องบุยปลาบุยดงสิละเนาะ
ผู้สาวเท่าฟอต้นเนาะ
<laughs> กระทันตี
ไอ้เท่ากับมือเนาะ
อืม
หม้อแกงนึงกับพ่อ
หมอกแกงนึงนะโพยเพราะว่ามื้อวานเราก็
กินละ
มื้อวานเราก็กินนอลันเนาะที่น้องตุ๊กเอามาตอนน้องอูสาวล้องชานนี่คันว่าทุกคนมาหวาดันล้องชานบ่ได้มาหานอกับกินแกงนอฝีมือน้องอูคือบ่ว่าต้องมาเฮอหวาเฮอถึงเนาะสมัยเฮียนนี่น้องอูก็แกงนอให้กินตลอด
แม่นเดี๋ยวพวกเราที่ละให้คลิปเรื่องหนึ่งเล่าเรื่องสมัยเฮียให้ทุกคนฟัง
อืมไปเฮ็ดคลิปเรือเราวีรกรรมน้องอูเนาะ
น้องตุ๊กแดงแหละไปนำกัน
น้องตุ๊กแ
ไปนำกันเนาะสมัยเฮียนี่อันเราเป็นสมัยเฮียนี่ที่ว่าจะไงวะ
เฮาก็ฮอตผู้หนึงเด้
สมัยเฮียนน่ะจะมีผู้บ่าวมาจีบหลายเด้
เฮาก็ฮอตผู้หนึงเด้ว่าซั่น
แต่ว่าพอเฮียนจบบ่มีคนมาจีบเลย บ่มีคนมาจีบเลยแบบบ่มีเลยขนาดจะใช้คำว่าบ่มีธรรมดาบ่มี
บ่มีแบบเสียงสูงเนี่ยเลยเนาะทุกคน
บ่มีอีหลี
ทุกคนต้องได้หาและล่ะบัดเนี่ยแม่พูดว่าสิมาทานน้องอูแตงดองสิมาซั่นมากินดองน้องอูโอ้ยแต่ว่าโอกาสนั้นมัน
สิได้มาบ่
สิมาบ่คือไกลแท้เลย
คันถ้าแบบว่าเฮออันให้แบบว่าอันเนี่ย
อืม และแล้วอ่ะ
คันถ้าแบบว่าเฮออันกินดองจังมาคือสิบ่ได้มาจักเทื่อ
ก็จงมีมือนึงแหล้วสิได้มานะมายามน้องอูเนาะอืม
นี่
โอ้ได้หลายละใดไปปอกมามันก็สิพออยู่แล้ว
ให้ถ้วยนึงน้อยนึงก็เอา
เออได้เอเอซะทุกคน
แกงอันนี้ไม่จันกับพ่อจ้อยกับบ่กินน้ำดอก
ได้เอเอซะ
เสียแกงไปซื้อมีซื้อกิน
บ่ได้เจอเซียวมาหลาย
สองปีแล้ววะ
น่าจะสองปีแล้วเพราะว่าตอนดองมีซื้อก็บ่ได้มาเนาะ
แม่น
ตอนดองมีซื้อหากลับไปอยู่บ้านแล้วบ่ได้มา
ดอกมีซื่อนี่มีซื่อแป้งหน้าเองนะ
แต่งหน้าเอง
เออ
โว้เก่งแท้
เกาผมเองอีก
โว้
ที่แรกกูว่ากูจะเป็นคนเกาให้เชียวแต่ว่าอันแม่กูว่าบ่ให้เกาเพราะว่าคันท่ากูอันเกาบ่เป็นละมีซื่อที่ได้เป็นแม่ห้าง
เออ
เพราะว่าอัน คนลาวถือคนเราลุ่มที่ถือเนาะแบบคันท่าสมมติว่าเขาเกาขึ้นไปแล้วเขาต้องให้มันอยู่ทรงบัดเดียวเลยเขาบ่ต้องเกาละละเกาละละ
อืม
ในตุกบ่ไหมนอ
ป้า อุ้ย
นี่
คล้ายๆคือไปหานอนลั่นเลยหักเอานั่นนี่
อืม
แต่ว่านอนลั่นจะเป็นนออยู่แคมน้ำ อันนั้นเด็กว่าเอา มันน้อยโพด
แล้วคนอื่นเอาจ้ะเพื่อ
เอาไว้เอาไว้เหอะเหอะมันเยอะก่อนซะ
เพื่อคนอื่นเขามา
เพื่อคนอื่นเขามาแล้วบ่มีเนาะ ก็ฮักได้ทุกคนเวลาเฮามาหานอนะ
เนียนหากลับไปกลับมา
หากลับไปกลับมาเนอเพอนอมันคือว่าแหละทุกคน
อัน
ถ้าเฮาเห็นเป็นนอเฮา
เว้าเรื่องสมัยเหียนไปแล้ว สมัยเหียนนี่ฮอตเลยทุกคน มีผู้บ่าวมัก
<laughs>
ผู้บ่าวแบบ เป็นคนละ เป็นคนละห้องค่ะนะเขาเจ้าจะเหียนพักเช้าส่วนอู้มันจะเหียนพักบ่าย
เอออูกับตุเคียนพกบาย
ละเวลาเขาอู้อันเหียนอยู่บ้านนึงเนาะเวลาเลิกโรงเรียนแล้วอู้สิไปห้องก้อนหมู่เสียนะเพราะว่าไปนั่งท่าเหียนเสียนะแล้วจะเห็นผู้ชายผู้หนึ่งกับรุ่นเดียวกันเท่าไหร่
มักแนมนะสอดแนมนะ
มักนะบ่มักมา มักมานอนอยู่ห้องข้างๆที่เขาเหียนค่ะนะ ทุกมื้อเวลาเขาย่างกายค่ะนะ ก็จะเห็นทุกมื้อ เขาก็งงว่าป้า เขาเจ้าเหียนภาคเช้าแล้วเป็นยังเขาคือบ่เมืองเหือยเสียนะไม่อย่างคือมาอยู่นี่ทุกมือเสียนะละ
ที่จริงอะมาซ้อมเบิ่งอยู่ได้ทุกคน
อยู่ อยู่ต่อมาแล้วมีมู่มีมู่น้องอู้อีกคนหนึ่ง มาขอเบอร์อู้ค่ะเนาะทุกคนเนาะไปให้ผู้นั้นคนนี้
เฮ้ยบ่ธรรมดาได้ทุกคนบ่ธรรมดาได้น้องอูนี่
เออ ไปขอเบอร์อู้ไปให้คนคนนั้น
เมื่อก่อนฮอตได้
นะ ละ
เดี๋ยวนี้ดู
แต่ว่า ได้ลมกันสองสามคำนี่แหละอยู่อยู่
นี่อันนี้อ่ะบ่
WhatsApp ลมกันสองสามคำนี่แหละอยู่ WhatsApp แล้วก็ไม่ได้ลมกันเลยเพราะว่านิสัยบุเข้ากัน
อืม
ว่าได้ลมกันในนี้แล้วนิสัยบุเข้ากัน
คิดว่าอันผู้บ่าวยืมมันจะคิดไล่แล้วบ่ส่ง
เออได้แหละ แล้วทีนี้ทุกคน แล้วหลังจากที่คุยกันสองสามคำแล้วแบบบ่เข้ากันแล้วก็บ่ได้คุยกันเนาะแล้วทีนี้ อัน เขาอันภาคเศร้าเขาอันภาคเศร้าแล้วอู้เฮียภาคบ่าย
เวลาบ่ตรงกัน
แล้วฮอดเมื่อนี้เส่งเส่งเส่งเลขมาตุกเนาะ
แม่น
เส่งเลขแล้วทีนี้ละ
ผู้บ่าวลืมจักคิดไล่
อ่ะ บ่แม่ว่าเลือกอะไรกูได้ลืมจักคิดไล่นะ
<laughs>
อู้ลืมจักคิดไล่บ่มีจักคิดไล่จะใช้คำว่าลืมบ่มีเลยแล้วทีนี้อู้บ่ฮู้นะสิเฮ็ดเพราะว่ามันสิเข้าสอบแล้วอู้ก็เลยจัดหาเขาว่า
มีจักกินไล่อะยื
อันมีจักคิดไล่บ่ยืมแด้สิเขาเลยว่าอันเขาสิเอาไปฝากไว้อันฮานเอลีเฮอเดอร์เสีย เอาจักคิดไล่ของเราบ่ส่งเลย
วีรกรรมเยอะเลยน้องอูนะ
เอาแล้วที่ไล่เขาแล้วก็บ่ส่งเลยแล้วก็
เว้าแต่น้องอูปันตัวเอง
แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ขาดการติดต่อกันเลยเนาะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นหมู่กันอยู่เฟซอยู่ใดแต่งงานแล้วได้แต่งว่างเดือนแล้วนี่แหละ
ว่าเออผู้บ่าเอาเออเอาเมียปะแล้วนั่นนะ
เออ โอ้จะจะใช้คำว่าผู้เบ้าเลยยังบ่ได้เป็นแฟนกันซ้ำทุกคนลมกันแค่สองสามความรู้สึกว่า
แค่คุย
แค่รู้สึกว่าบุเขาบุเขากันแล้วกับบลม
คล้ายๆแบบว่า แค่คุยกันแล้วก็ไปเนาะทุกคนเนาะแบบนิสัยมันนิสัยจะคอบ่เข้ากันดิ สมัยก่อนนี่ไผก็ฮอตได้ ฮอต <laughs> ฮอตแบบฮ้อน
ฮอตแบบฮอน
ฮอตแบบฮ้อน
เมื่อแล้วบัดนี้เนาะ
เร่าร้อน ร้อนแรง
ขึ้นไปกับบ่มีอะไรเขาหา
ทุกคนอันเฮาก็หาพอที่จะแกล้งแล้วเนาะเฮาก็จะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งว่าเขาซี่อันเขาที่ปอกได้หลายน้อยซ้ำเลย
เมื่อ อืม ป้าเฮาลงกันเลยเนาะทุกคนเนาะน่าจะพอแกล้งแล้วแหละ
แม่น
เอาเอาน้อยนึงพออัน
เอาน้อยนึงหรือบ่มีเอา
พอพอได้แกงเนาะทุกคนเนาะ
สมัยเฮียนี้
ลองซีมเลย
ผู้บ่าวเมืองหลวงมักเลยทุกคนไปจับหัวเดี๋ยวว่า
โอ้น้องอูนี่ฮอตได้ เดี๋ยวจะเล่าวีรกรรมน้องอู
ตอนนั้นจ้อยเด้ได้จ้อยน้ำหนัก
พอเลย
ตอนน้ำหนักแค่สี่สิบสามโลสี่สิบสามสี่สิบสี่เดี๋ยวนี้สี่สิบเก้านะทุกคน
ตอนนั้นน้องตุ๊กกระจ้อยเลย
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโล
เดี๋ยวนี้ดู
เดี๋ยวนี้หกสิบสี่ ฉันทางมาไกลเหลือเกิน
สมัยนั้นเราเราเป็นคนที่แบบว่า เขามามากเขาบูฮู้มากเขาหนนะเพราะว่า บูฮู้มากไข่แต่แล้วนะทุกคน
แบบกำลังต่างเจอกับการเรียน
เฮียงก็ไม่ตั้งใจหรอกแต่บูฮู้ที่บูมากอยากอยากแบบชีวิตรู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กน้อยสินะ
ยังยักลิน
จนมาปัจจุบันนี้ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กน้อยก็ยังเป็นอยู่เลย หลายคนเนาะที่ว่าว่า
เออ
คือบางคนเนาะสิบสี่สิบห้าปีสิบห้าปีเสียนะเอาผัวเสียนะแบบมีความฮักแต่ก็อกหักเลยเสียนะแต่สำหรับอู้แล้วแม่น ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ยังมีความรู้สึกตัวเองเป็นเด็กน้อยอยู่
คล้ายๆแบบว่าลมกันไปตอนสมัยเฮียนเหรอคล้ายๆแบบเป็นหมู่กันไปซื่อๆนะทุกคน แต่พอยังบ่แบบว่าบ่อยากจริงจังบ่อยากอัน แบบ ผูกมัดอะไรหลายประมาณนั้น
สมัยเฮียน
นี่เว้าซะบัดตัวเองผ่านโลกมาเยอะ
สมัยเฮียนนี่เฮาเฮาไปอยู่อันเวียงละ อู้เฮาไปอยู่น้ำลายสังคมนะตอนที่แรกเฮาก็ไปอยู่ในสังคมแบบ ค่อนข้างว่าไฮโซค่อนข้างแบบว่าเป็นสังคมมีเงินเสียนะเฮาไปอยู่แล้วเฮารู้สึกว่ามันบ่แม่นโตเฮาอะทุกคนเฮารู้สึกว่าเฮามันบ่แม่นโตเฮาเฮาบ่สามารถ
อืม
ปั้นหน้าตีหน้าแบบ แบบว่าเว้าตอแหลซื่อกันได้หั้นนะแบบรับหลังแล้วเว้าคือกันแต่ต่อหน้าแล้วเว้าดีคือกันหั้นนะเฮารู้สึกว่าเฮาบ่มักสังคมแบบนั้น แล้วก็เลย
อืม
แยกตัวเองออกมาทุกคนเนาะอยู่อยู่อยู่ประมาณสามปีนี่แหละแยกตัวเองออกมาอยู่เฮียนอยู่เวียงห้าปีกับหกปีอะแยกตัวเองออกมาอยู่หอพักปีหนึ่งตุกกระย้ายมาอยู่หอพักตอนเนาะเขาอยู่แต่ว่า
ย้ายย้ายนำอูมา
แต่ว่าไม่ได้อยู่คนละแต่ว่าไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละฝากฝากห้อง
อยู่คนละห้องแต่ว่าอยู่อยู่อันเกิดกัน
แต่ว่าอันการที่แบบว่าเฮาไปอยู่นำคนนี่นะถ้าแบบว่าเฮาเจอคนที่ดีๆแบบเพิ่นเพิ่นดีขนาดก็ดีไปทุกคน แต่ว่าถ้าเฮาบ่เจอคนที่แบบว่าบ่ดีอะนะมันสิแบบเป็นความรู้สึกแบบเฟลให้เฮาตลอดความรู้สึกบ่ดีให้เฮาจนตลอดชีวิตได้ถ้าว่าเฮามีเจอคนที่ดีมันก็ดี เพราะว่าตุ๊กก็เคยเป็นแม่นบ่
เคย
นี่ถ้า
เราต้องเคยผ่านจุดนี้มาเนาะทุกคนเนาะแบบว่าเราเป็นเด็กต่างแขวงไปอยู่นำแบบหลายสังคมที่เราบ่เคยเราอยู่อยู่อันต่างแขวงเนาะเราอยู่แบบพี่แบบน้องเนาะเวลาเราอยู่แบบนี้
แม่น อืม
เวลาเราไปเจอ
เวลาเราไปเวียง
เบียงแล้วเรามาเจอหลายสังคมแบบ
แม่นเจอหลายสังคม
หลายคนแบบว่าไปหลายที่ก็เห็นหลายบ่อน
แม่น แล้วก็
ได้รู้จักหลายแนว
ฉะนั้นเป็นเลยเป็นเป็นอย่างที่เฮ็ดให้เรารู้ว่าอัน การแต่งงานมันบ่แม่นเรื่องที่ง่าย การที่เราสิใช้ชีวิตคู่กับคนคนหนึ่งการที่จะลมคนคนหนึ่งเข้าใจหั้นนะมันบ่แม่นเรื่องง่ายบ่แม่นว่าแค่มักกันแล้วก็สิเอากัน
เอากันเลย
มันโคตรมีหลายองค์ประกอบที่มารวมกัน เพราะว่าเราเคยไปเห็นสังคมอยู่เวียงแบบ เขา perfect เขาอันเดอร์แต่ว่าเป็นอย่างเขาคือเข้ากันบ่ได้มันบ่แม่นแค่องค์ประกอบว่าเฮามักกันมักกันฮักกันแล้วเฮาก็เอากัน ทุกมื้อนี่น่ะไผสิเว้าว่าเงินคำหั้นน่ะเป็นสิ่งของนอกกายฮักกันละหากันนำกันนั่นน่ะ มันก็แม่นอยู่ แต่ว่าคันถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบว่าบ่มันบ่บ่มีความทุ่นเที่ยงบ่มีอะไรนะ
บ่มี บ่มีความมั่นคง
บ่มีความมั่นคงขนาดมันยากทุกคนเพราะว่าชีวิตเราทุกมื้อนี่มันหมุนด้วยเงินค่ะ มันหมุนด้วยเงิน
<laughs> แม่นอ่ะความฮักก็เป็นส่วนหนึ่ง
ความฮักก็เป็นส่วนหนึ่งเราก็บ่ได้ปฏิเสธว่า
แต่ว่าชีวิตเราต้องดำเนินไปด้วย
เงินกับความฮักแล้วก็ความเข้าใจ
เงิน และการเป็นอยู่เออความ
ความมันต้องมีความเข้าใจกันอีหลีหั้นน่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เราถามว่าย้านย้านการแต่งงานย้านการมีความฮักบ่ย้าน
บ่ <laughs> มึงญาติกูบ่
ย้านเด้ อู้ย้านเด้ย้านการแต่งงานย้านย้านการแต่งงานย้านแบบว่า
แต่ว่า
เอาเอาไปแล้วเราจะบ่เข้าใจกันย้านแบบอันเดออันเดอหลายๆอย่างอะ
เนาะ
อืม
คือตุ๊กก็คือเดียวแบบอันบ่ย้านอยู่แต่ว่าตุ๊กก็นั่นแหละต้องเบิ่งแหละว่า แบบเวลาเราต้องเราต้องคิดให้รอบคอบอะนะ
แม่น
เวลาเราไปแบบต้องเลือกคนที่ใช่สำหรับเราจริง
เป็นคนที่เป็นคนที่บ่ค่อยมักไผง่ายๆเลยทุกคนแบบ
ๆ แบบ ที่ อืม
คนมาล้มซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี้บ่ได้ซะสิมัก แต่ว่าคันถ้าได้มักผู้ใดนะมักเฮงอูนะมักจนจ้าแหละใช้คำว่าจ้าเลยบ่แม่นใช้คำว่าอันนั้นใช้คำว่าจ้าเลย
ไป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 
แต่ว่าเฮียจบมาแล้วจ้ะเซเวมา
เซเว เดี๋ยวทุกคนเฮาลงไปเจอกันอยู่หลุมเลยเนาะอยู่หน้าหาดปูเลย
ลมลมเรื่องอันนี้ละยาวเลย
ลมเหลืองอันนี้ยาวสามปีกับบดบ่เบิด
สามปีกับโบมืดเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็สาวสี่ปีอะเนาะอีกประมาณหกปีก็สามสิบ
<laughs>
ปีหน้าก็สาวห้าโอ้
น้องตุ๊กกับน้องอู้ไหลเหลี่ยเดียวเนาะอายุเนาะ
แม่นตุกสามสิบอูก็สาวเก้ามันก็ไม่ต่างกันบ่วะ
อืม ลื่นลื่นกันปีเดียว เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่หลุมแล้วไปปอกนอนเนาะสิได้ซ้ำเด้อแล้วเราก็สิแกล้งไปสู้อันมีซื้อกินเนาะทุกคน
อืมโทรหามีซื้อคนมาอยู่
อืม นี่เนาะทุกคนเนาะที่เราไปหาเมื่อกี้นี่น้องตู้หาเม็ดเลยนี่ <laughs> น้องตุ๊กหาเม็ดได้อยู่ตรงนี้นะ โอ้
โอ้มันเอ้ยดาวไปจะว่าเต็มทง
เขาจะไปเขาได้เต็มถุงเนาะ อืม จัดการปอก อืม มันเป็นไม้ลายๆมีนอมีนอไหลพร้อมเนาะอูเนาะปนเดียว
โอ้
สั่งปอกอู
ลูกบอกอ่ะ
ปอกหนา
ตอนนี้ก้อนเนี่ย เอาบ้องเอาเทละอันก้อน เออ
ได้ซ้อนเลย
นี่ ตอนนี้เราก็ค่อย
อันบ่มีว่าจะอยู่ผู้นาง โน่แนวนี้นะ คิดว่า มีแต่โน่อันนั้นแหละเนาะอยู่ผู้นั้น
บ่บ่เคยไปหานอนนั่น
อืม มีแต่โน่อันที่ก็ โน่ลั่นนะน่ะ
ยามนี่แม่นนอลั่น
อืม
เดือน อันเดือนสามเดือนสี่แม่นนอนอหวานเดือนสองเดือนสามเดือนสี่นอหวาน แล้ว อันยามหนาวนอ นอขม
อะไรเนี่ยโน่เนาะ
อันนี้อันออกจากนี้ไปก็อันนอลั่นแล้วก็นอร้อย
เป็นเรื่องโน่ลอยนี่
ให้น้อย
น้อยๆน้อยก็นี่แต่แบบมันปอกหายแล้วปอกรวดเลยแล้วก็เอาเป็นบองเป็นบองเดียว แล้วแบบ กินนอร้อยแล้วแบบกินนอหกนอบอ กินนอออมปี <laughs> ทุกคนหลันหลังจากที่เราไป หานอมาแล้วแล้วเราก็ปอกปอกแล้วก็ ส่วนคลิปปั่นแกงนอจะคือน้องอู้แกงเนาะเพราะเพราะว่าน้องอู้แกงแซ่บน้องตุ๊กก็เลยว่าจะขึ้นมาเออหลังไปหานอมาแล้วก็ กินข้าวกินข้าวแล้วก็ขึ้นน้องตุ๊กก็เลยขึ้นมาว่าจะไปอาบน้ำเนาะทุกคนเนาะ อาบน้ำอาบน้ำแล้วเราจะไปหาหมู่ของน้องตุ๊กกับน้องอูคือมีซื้อเนาะบ่ฮู้ว่าทุกคนจะเจือดมีซื้อใดบ่เนาะทุกคนเนาะคือ น้องตุ๊กกับน้องอูไปหานอเนาะคือไปแต่เช้าได้นอมาพอแกงเนาะทุกคนเนาะเราจะเอาแต่สีพอแกงแล้วก็ อืม นออันนี้นะน้องตุ๊กบ่เคยหาแบบนี้แล้วก็บ่เคย บ่เคยอัน จะบอกจังได๋บ่เคยปอกนอแบบนี้เนาะปอกหน่อยนึงแล้วก็หักปอกหน่อยนึงแล้วก็หักเนาะทุกคน คือมี <laughs> สองเสี่ยวพากันนั่นพากันหานอล้มกันเรื่องสมัยที่ตัวเองยังเฮียนอยู่โอ้ยเล่าเรื่องเก่าคือสามปีก็บ่เบิดเนาะทุกคนเนาะส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กอะขอตัวไปอาบน้ำก่อนเด้อทุกคนเด้อแล้วก็ จะไปหาอันมีซื้อแล้วก็ถ้าว่าน้องตุ๊กกับน้องอูสิไปทางเด้อก็พาทุกคน ดูคลิปดูโฆษณาให้น้องตุ๊กกับน้องอูเด้อเพื่อ โอ้ยเพื่ออันเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กกับน้องอูเนาะส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกะขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปเด้อบ๊ายบายน้องตุ๊กกับน้องอูเด้อบ๊ายบาย